วันนี้ให้ดู ผ่าเครื่อง รถซูซูกิ ดูผ่าเครื่อง สภาพเป็นอย่างเงี้ย ตั้งตั้งวาล์ว โซ่ราวลิ้น สภาพ เปิดข้างประเก็นขาด รถอะไร ไม่ไหว ลุงใหญ่ว่าจะไม่ ไม่อยู่แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวช่างเล็กใช้ให้ ใช้ให้ถอดเครื่องคันนี้ไม่ไหวเหนื่อย หนีดีกว่า เล็กเผลอแล้วหนี ไม่เอาแล้วไปทำบ้านเช่าดีกว่า นะ เห็นสภาพรถแล้วไม่อยากทำเลย ดูรถลุงใหญ่ไม่ได้ อะไรที่ว่าไม่มีอะไรอะไรอะ
โซ่เราลิ้น
โซ่เหรอ
โซ่เราลิ้น ทีมันเป็นรุ่นเก่า ก็เลยเอาไปทำมาตั้งกี่พันไม่รู้ทำไม่ทำไม่ได้มันไม่เปลี่ยนโซ่ให้ไม่มีนี่
อ๋อ
ก็มันให้เขาขี่มาขี่มาก็พัง เปลี่ยนคาบิวระโบโม่
เปลี่ยนคาบิวเปลี่ยนมัดข้าวต้ม รถแกไม่เคยล้างเลย สภาพรถไม่เคยล้างเลย รถลุงใหญ่นี่นะ ตรุษจีน ตรุษจีนล้างครั้งหนึ่งปีใหม่ล้างครั้งหนึ่ง แต่รถ รถเยป้านี่ไม่เคยล้างเลยสตาฟไม่อยู่แล้วสตาฟหนีแล้วสตาฟเข้าบ้าน ตัดที่ลุงใหญ่ไม่ทำ ไม่ทำก็ไม่ต้องทำนี่ขยะครับ ช่วยมาซื้อลังหนูลุงเล็กที ไม่ไหวแล้วเยอะมาก โซ่เหลาลิ้นไม่มี แล้วจะเอาโซ่อะไรใส่ปะเนี่ย อืม เรียบร้อยกลายเป็นเศษเหล็กแน่นอน แล้วที่ที่เอามามีโซ่เหลาลิ้นมาไหม
นะ
มีโซ่เหลาลิ้นเส้นเก่ามาใช่ไหม
แต่มันใหญ่ แต่คอมันหนานี่มันตี ต้องได้สามต้อง
อืม ถอดแล้วของคันนี้แล้วกัน นะ ถอด ถอดเอาของคันนี้ไปก่อน เนี่ย
อันนั้นรุ่นเก่าเหมือนกัน เนี่ยรุ่นเดียวกันเนี่ย
สวยเว้ย
นะ
อืม
ซูซูกิมันทำเองซวย
เส้นไหนไม่มี
เนี่ยตัวเนี้ย
หาซื้อไม่ได้
เออ
ทำกำไรข้อมือซะเลย
รถรุ่นเดียวกันแต่ว่าทำโซ่คนละอย่าง
เนี่ยเนี่ยก็โซ่คนละอย่าง
เอออันนี้อัดเส้นเล็ก
อ๋อ
นี่สามแถวนี่สี่แถว
เอาสี่แถวดีกว่าทนดี คันนี้สี่แถวไหม
เออสี่แถวไม่มีขาย
เอาสามแถวใส่ได้ไหม
ไม่ได้เป็นคนละอย่าง แล้วก็ยาวกว่า
แล้วเส้นเก่ามันเป็นอะไรยืด
ยืด
ยืดแล้ว
ข้ามรอบเลย
โอ้ ทำ
ทำขายมันทำทำขายลายอย่างเดียวจริงรถมันถึงขายไม่ดี
ทำ ทำอะไร เออ ใช่
สู้ฮอนด้าไม่ได้
เออ คราวนี้ยุ่งแล้วสิ เออ ไม่มีอะไรครับ เอ๊ะ ต้องไปซื้อที่บริษัทที่กรุงเทพมั้ง
ไม่รู้ต้องสั่ง
เอ๊ะ บริษัทซูซูกิ อ้าว ตรงนี้ก็มีไง แต่มันรถยนต์ ให้บริษัทรถยนต์สั่งให้ได้ไหม
สั่งได้แล้วสั่งได้
เราสั่งเอง
แต่ว่าหลายวันหน่อย
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปโคราชเราก็ไปหาซื้อแถวโคราชแล้วกัน
ไม่ไปไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
เขาขายไปแล้ว
ออกขายไปแล้วเหรอ เอาใหม่ เอาจังหวัดแพร่เลยคราวนี้ เอาแพร่แห่ระเบิดเลย
มีแพร่นี่ขายนั่นมิล่า
เออ มิล่าขับตุลงป้องเมงต้องเมงต้องเมงกว่าจะถึง ตุลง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 
แต่มิล่าซื้อมันจะประโยชน์มากกว่าคฤหาสน์
อืม คฤหาสน์เอามาถึงไม่มีที่จอดอีก มิล่าจอดได้ เนี่ยจอดตรงนี้ก็ได้มิล่าเนี่ย คันกระติ้ว นี่เมื่อวานนี้ติดง่ายไหม
อะ
เมื่อวานสตาร์ทติดยากไหม
ติดปกติเนี่ยพอ พอฝนตกชื้นๆแล้วเป็นทุกที
อืม
ไม่ชอบอากาศหนาว
ก่อนนี้ผมก็มีมาสด้าคันหนึ่งเป็นอย่างนี้แหละ ฝนตกก็เป็น จำไม่ได้ว่ามันอะไรอะไรไม่ดี
น่าจะคอยหรือว่าสายคอยหรือว่า
พอฝนตกเอาแล้ว พอสตาร์ทให้ร้อนๆหน่อยสักพักหนึ่งแล้วไปนั่งกินกาแฟถ้วยออกมาไปได้ อืม รถลุงเล็กเจ็ดมกราหกศูนย์ รีบมาซื้อก่อนที่จะถึงปีหน้า แสนสองห้าครับ แถมมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน อ้าว มอเตอร์ไซค์ขายไปแล้วมั้งเนี่ย ไม่มีแล้วนี่ แต่จะขายไปแล้ว โอเคครับ กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ครับเดินคุยลุยไทยโดยลุงใหญ่ใจดีครับ เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ โรงแรมผาสุกปราณบุรี ครับอย่าลืม
ของแกแกก็ไปนี่ฉันงั้นนี่เขาไปหมดแล้วว่างงานอ่ะ
ไหลพูดดีๆก็ได้ไม่ต้องไปแหบเสียงหรอก
ใช่
กด กด เอ่อ เอา ลุงใหญ่กับลุงเล็กทะเลาะกันอีกแล้ว เออ แล้วก็ ปรากฏว่า ลุงเล็กทะเลาะกับสาวๆ ทะเลาะกับทอม เออ <laughs> ลุงใหญ่ ปวดหัว ก็จะพูดว่างี้ กดไลค์กดแชร์เสร็จแล้วกดนี่ด้วยกด subscribe อ่ะ กดติดตาม ข้างล่างทางซ้ายอ่ะ ข้างล่างทางซ้าย สีแดงๆเขียนว่ากดติดตามกดให้ด้วยนะครับ แล้วถ้าจะคุยกับลุงใหญ่ก็เลื่อนขึ้น ข้างล่างจะเขียนบอกว่า เอ่อ แสดงความคิดเห็น หรือคอมเมนต์ ตรงนี้ไม่ไหววะเหม็นอะไรวะเนี่ย โอ้ยเหม็นอะไรวะเนี่ยย้ายดีกว่าวะ ดินมาจากไหนวะเนี่ย โอ้ เหม็นอะไรก็ไม่รู้ ดินมาจากไหนวะเนี่ย ไม่เอาแล้วเว้ย เหม็น เหม็นเหมือนหมูเน่าอ่ะ อืม